ครับสวัสดีนะครับภูผานะครับ มีพี่น้องฝากถามมานะครับเคยมีคนถามมาว่า ผานขนาดเท่าใดเท่าใดนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมสิมาวัดให้เบิ่งนะครับ ส่วนใบผานนะครับอันนี้เป็น โตใส่ส่วนโตนะครับ ก็เลยใส่ผานเก่านะครับแต่ว่าสำหรับลูกค้าที่สั่งเป็นของใหม่ทั้งเบิดนะครับ ลูกค้าที่สั่งจากนี้เป็นต้นไปนะครับจากมื้อนี้เป็นต้นไป สิได้ หางตัวนี้ไปนำนะครับเป็นตัวซอยดันหัวมันให้ ขึ้นนะครับ หรือว่าพี่น้องคนไหนบ่อยากได้นะครับก็บอกผมผมก็สิบ่ได้เชื่อมไปให้นะครับ ตัวนี้ใส่กับรถขนาด47แรงนะครับ47แรงคูโบต้ากับเป็นรุ่น L นะครับ40 50แห้ง36นี่ครับ กำลังดีนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวัดกันเลยนะครับนี่จากจุดนี้นะครับนี่ผมจะกอแบบนี้ วัดมาสุดแบบนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณนะครับ37นิ้วนะครับหรือ94เซนติเมตรนะครับจาก มุมนั่นมามุมนี้นะครับ แล้วก็ แขนนะครับแขน เราจะกอแบบนี้นะครับนี่แบบนั้นนะครับแล้วก็ มาสุดนี้ อยู่ที่ ประมาณ30นิ้วนะครับหรือ76เซนติเมตรนะครับ ส่วนความสูงของ เสาแขนกลางนะครับ นี่นะครับ อยู่ที่ประมาณ15นิ้วนะครับกับ15นิ้วนั่นแหละครับ พี่น้องสำหรับอยากหูสเปคนะครับ ส่วน ตัวนี้นะครับ วัดจากมุมนั้นมาหามุมนี้อยู่ที่ประมาณ100นะครับ100นิดๆนะครับ101เซนประมาณนี้นะครับ ส่วนเสามัน สูงเท่าไหร่นะครับ ผมจะวัดจาก จุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับ เดี๋ยวเขาเกาะจากพื้นแบบนี้นะครับ ไปหอดสุดเลยอยู่ที่ประมาณ57เซนติเมตรนะครับเนี่ย นี่นะครับ บ่ฮู้ว่าในกล่องมันเห็นบ่นี่นะครับอยู่ที่ประมาณ5เอาไหม58นะครับเห็นบ่พี่น้อง58เซนติเมตรนะครับ ขนาดนี้ผมว่าพอดีนะครับบ่สูงบ่ต่ำเกินไปแล้วนะครับเพราะว่าตอนไถนะครับตอนเฮาไถมัน ผานมันก็สิลงประมาณนี้แหละครับนี่ ลงประมาณนี้นะครับ ถ้าเฮ็ดยาวไปกว่านี้ ความแข็งแรงก็สิลดลงนะครับถ้าสั้นไปกว่านี้ก็บ่เหมาะนะครับ นี่คือจังหวะ ในการไถแล้วนะครับนี่ จังหวะในการไถประมาณนี้สำหรับผมมองว่าพอดีนะครับ แล้วก็ แขนตรงนี้นะครับ เดิมๆนะครับผมไม่ได้ปรับหยังตัวนี้ก็อยู่แขนอยู่ตรงกลางนะครับเดี๋ยวผมสิไปยกรถให้เบิ่งนะครับว่ายกขึ้นแล้วมันสูงได้ส่ำไหนนะครับเนี่ย แขนกลางสองฝั่งนะครับนี่ ตอนนี้ปรับขนาดประมาณ พอดีกันนะครับถ้าไผอยากปรับให้มัน ไปทั้งซ้ายทั้งขวาหลายนะครับ กะดึงแขนข้างเอานะครับเนี่ยดึงแขนข้างเอาอยากไปซ้ายหลายหรือว่าอยากไปขวาหลายก็ดึงเอานะครับ ส่วน ว่าอยากให้ผานเข่าหรือบ่เข่านะครับมันสิต่างกับ ผาน พ่วนผานบุกเบิกนะครับยิ่งเฮาขันแขนกลางตัวนี้เข่าหลายเท่าใด ผานมันก็สิ องศามันก็สิ เอียงลงเอียงลงหลายเท่านั้นหมายถึงว่ามันก็สิเข่านะครับ เฮาขันตัวนี้เข่าหลายเท่าใด มันก็สิเข่านะครับ ถ้าเฮาขันออกขันออกนั่นแหละครับมันสิบ่เข่ามันสิกลับกันกับผานทั่วไปนะครับ แต่ว่าถ้าขันเข่าหลายแห้งนะครับผานมันก็สิลอยจากพื้นนะครับ นี่นะครับจังหวะนี่คือพอดีเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมสิไปยก แขนขึ้นให้เบิ่งนะครับว่ามันสูงเท่าใดนะครับ สตาร์ทเลยนะครับ ดับเครื่อง ยกขึ้นแล้วสูงเท่าใดนะครับ ตอนนี้ สูงอยู่ประมาณ1ฟุตนะครับวัดจากปลาย ผานนะครับ แต่ว่าถ้าเฮาขันแขนตัวนี้เข้าไปอีกนะครับ ผานมันก็สิยกขึ้นอีกนะครับตามระดับเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวคืนกำไรให้ลูกค้านะครับผม ต่อหางปลาตัวนี้ให้เพิ่มนะครับอันสำหรับ หลังจาก คลิปนี้ออกไปแล้วนะครับ ลูกค้าสิได้หางปลาตัวนี้ ทุกตัวนะครับ เขาดามอย่างดีนะครับ ตรงนี้กระดามนะครับเนี่ยดามข้างล่างกระดามนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง พื้นมันนะครับ ตรงพื้นก็สิเป็นแบบนี้ตรงนี้เขากระดามนะครับดามเพิ่มมาอีก มุมข้างล่างก็สิเป็นประมาณนี้นะครับเบิ่งเอานะครับพี่น้อง ประกอบการตัดสินใจนะครับ เหล็กตัวนี้บ่แม่นบางๆนะครับเหล็กหนานะครับ เบิ่งเปรียบเทียบใส่กับใบผานเลยนะครับ เฮาเฮ็ดนะครับ คือว่าเฮาเฮ็ดเฮาบ่ได้ให้มันมาเลื่อนตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าหยังบ่หนึ่งล่ะเอาถามว่ามันเฮ็ดง่ายมันก็เฮ็ดง่ายนะครับสอง ความแข็งแรงนะครับ ความแข็งแรงเพราะว่าจั่งใดเฮาก็มาขยับแขนกลางตรงนี้ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเหมาะสำหรับคูโบต้าถ้าเป็นคูโบต้าก็เป็นรุ่น L นะครับถ้ารุ่นใหญ่ไปกว่านี้ก็บ่แนะนำนะครับ ถ้าเราเฮ็ดแนวนี้นี่เราเชื่อมเราหยังต่างๆเราบ่ได้ขันน็อตนะครับ มันสิแข็งแรงนะครับ ดีกว่าเราไปขันน็อต ผมอยู่อุบลนะครับ เบอร์โทรกะ 0881094424 นะครับ มีบริการส่งนะครับ ถ้าบ่ไกลผมก็บ่ได้คิดตังเพิ่มนะครับ แต่ว่าถ้าไกลออกต่างจังหวัดจั่งซี้ หรือว่า100 โลขึ้นไปจั่งซี้ก็ขอค่าน้ำมันนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับผานรุ่นนี้ผมขายอยู่ราคาณมื้อนี้นะครับ 8,500 บาทนะครับสำหรับผานรุ่นนี้ แต่ว่าถ้ามื้อใดถ้าเกิดว่าเหล็กมันขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ขออนุญาตเพิ่มราคาขึ้นจัก บ่เกิน500แถวๆนี้แหละครับ แต่ว่าคุมื้อนี้ขายอยู่ 8,500 บาทนะครับบ่รวมค่าส่งนะครับถ้ามันไกลนี่ส่งฟรีนะครับ ถ้า30 โลจั่งซี้ก็ส่งฟรีครับบ่มีปัญหาอิหยัง เบิ่งฮอยเชื่อมฮอยออกนะครับก็ เบิ่งเอาเลยครับพี่น้อง ประกอบการตัดสินใจนะครับ เดี๋ยวผมสิไปไถให้เบิ่งอยู่นะครับ แต่ว่า มันบ่มีมันให้ไถนะครับช่วงนี้ ก็ให้พี่น้องไล่ไปเบิ่งคลิปเก่าๆนะครับ มันก็ผานก็คล้ายๆกันนะครับสิมาเปลี่ยนใหม่แค่เสาตรงนี้นะครับ เสาตรงนี้ ลืมบอกไป เสาตรงนี้นะครับ4นิ้วนะครับ4นิ้ว ส่วนเหล็กฉากอันนี้3นิ้วนะครับ3นิ้ว ตัวนี้3นิ้วเขาเอามาประกบกันนะครับ มันก็ได้3นิ้วนิดๆถ้าจากข้างๆจั่งซี้นะครับ ถ้าด้านบนมันก็จะอยู่3นิ้วนะครับ เหล็กตรงนี้ก็3นิ้วคือกันครับ พี่น้อง นะครับ เราจะบ่ได้แถมสลักไปนะครับสำหรับผานของผม ถ้าไผอยากได้สลักให้บอกนะครับ เพิ่มเงิน500 บาทได้สลัก3ตัวนะครับ เพราะว่าสลักเราบ่ได้เฮ็ดเองนะครับเราก็ต้องไปซื้อเขามา ผมก็ขออนุญาตคิดเงินเพิ่มนะครับ แต่ว่าถ้าไผบ่อยากจ่ายเพิ่มก็ใช้สลักเก่านะครับบ่มีปัญหา นะครับ นี่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ หวังว่าสิถูกใจนะครับ พี่ๆน้องๆสำหรับพี่น้อง ที่มีมันนะครับ ก็ลองเอาไปใช้เบิ่งนะครับบ่ผิดหวังหรอกครับ บ่ผิดหวังเพราะว่าผมก็เฮ็ดมันคือกันนะครับผม คลิปนี้นะครับ มีเพียงส่ำนี้ครับผมกะสวัสดีนะครับ